สวัสดีครับผมอำพลทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วันนี้เปลี่ยน feel บ้างจากสนามบอล สนามไอซ์สเก็ตเปลี่ยนมาเป็นถ่ายกีฬาว่ายน้ำบ้าง กีฬาว่ายน้ำเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งของการถ่ายภาพกีฬาที่สนุกมากนะใครยังไม่เคยลองผมว่าต้องลองมาถ่ายก็วันนี้ผมมาแบบชิลๆสบายๆ คือเขามีแข่งแต่วันที่6แล้ววันนี้วันที่9แข่งมาน่าจะประมาณ วันที่4แล้ว มีถึงวันที่11นะครับเป็นการแข่งขันว่ายน้ำชิงแชมป์ประเทศไทย ก็รู้สึกว่าวันนี้จะเป็นระยะฟรีสไตล์800 เมตรนะผมมาในช่วงครึ่งบ่าย ก็คงจะได้รูป ไม่ได้หลากหลายมากพอเป็นฟรีสไตล์800 เมตร เรียกว่าเป็นระยะที่มีเวลาครับมีเวลาถ่ายรูปมากเลยไม่เหมือน50 เมตรถ้า50 เมตรนี่จ้วงเดียวจบครับ เพราะว่า มันสั้นมากแต่พอ800มีเวลา ก็เดี๋ยวยังไง ผมจะลองเข้าไปถ่าย พูดถึงก็ ที่ผ่านมาถ่ายว่ายน้ำเนี่ย จะเป็นการถ่ายแบบ นานาชาตินะ ผมโดยส่วนใหญ่ก็แบบไปมหกรรมกีฬาไปอะไรเงี้ย แต่ในชิงแชมป์ประเทศไทย ยอมรับว่าเพิ่งเคยมาเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีกฎ การถ่ายเป็นยังไงแต่ผมว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว กีฬาภายในแบบนี้ก็ไม่ค่อยสติ๊กเรื่องการถ่ายภาพ มากเกี่ยวกับจุดการถ่ายภาพของช่างภาพนะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นแบบ มหกรรมโดยทั่วไปนะครับ เป็นนานาชาติเนี่ยเขาจะมีจุดของช่างภาพที่แบบสติ๊กเลยนะบางที่ก็ ลงไปบน เรียกว่าบน สระไม่ได้ เขาจะตรงเป็นสแตนก็มีแล้วก็ บางที่ก็โดยส่วนใหญ่พอเข้าตอนเช้าแล้วห้ามออกแล้ว เขาจะให้ออกอีกทีครึ่งเช้าอะไรเงี้ย ก็หลากหลายแตกต่างกันไปเดี๋ยวดูว่า เข้าไปถ่ายเป็นไงตามไปดูกัน
เข้ามาถึงผมก็มานั่งถ่ายด้านข้างสระนี่เลยครับ ผมใช้เลนส์600 f4 แล้วก็รอบนี้ไม่ได้ใช้ monopod เพราะอยากได้มุมต่ำให้น้ำเป็น foreground สักนิดนึงครับ
ก็ เมื่อกี้ผมลงไปถ่ายข้างล่าง แล้วก็คือด้วยความไม่รู้แหละเราไม่รู้จริงๆ เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าผมมาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเขามีกฎยังไงแต่ว่าพอลงเข้าข้างล่างผมก็นั่งถ่ายข้างล่างก่อนถ่ายได้สักแป๊บหนึ่งครับก็มีเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องแบบเฉพาะ official ที่ใส่ปลอกแขนโอเคเราเข้าใจก็ตอนนี้โดน ขึ้นไปถ่ายข้างบนครับก็คือเป็นช่างภาพทั่วไปก็จะถ่ายข้างบนครับโอเคก็เข้าใจกฎกันมันเป็นมาตรฐานที่ปกติอยู่แล้วของการถ่ายกีฬาถ้า official ก็จะได้อยู่ในพื้นที่ที่มีอภิสิทธิ์ของฝ่ายจัดการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเราก็จะถ่ายมุมบนก็จะเป็นมุมกฎแต่ว่า รูปมุมข้างล่างมันแตกต่างจากมุมข้างบน อีกมิติหนึ่งเรียกว่าเป็นมิติภาพที่มันไม่เหมือนกัน มาพูดถึงเทคนิคการถ่ายว่ายน้ำดีกว่า ถ่ายว่ายน้ำเนี่ยผมกล้าการันตีเลยว่าถ้าคนที่แบบ ไม่เคยถ่ายว่ายน้ำครับมาถ่ายเนี่ย โอกาสที่น้ำจะชัดเนี่ยเยอะมาก ถ่ายยังไงมันก็จะชัดแต่น้ำ คือตัวนักกีฬาแทบจะไม่ชัดเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการโฟกัสครับ ซึ่งถ้าเราชินกับการโฟกัสการจับจุดโฟกัสเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ จับโฟกัสได้ดีขึ้น คือหมายถึงว่าถ้าคุณจะถ่ายว่ายน้ำทำยังไงให้มันชัดที่โฟกัสที่นักกีฬา คือคุณอย่ารัวเป็นพืชแบบช่วงจังหวะที่เขาจ้วงเนี่ยเราก็รัวอย่างเดียว เพราะฉะนั้นโอกาสชัดที่น้ำสูงมาก เวลาอย่างเทคนิคของผมเองผมจะใช้แบบ ในการที่โฟกัสเป็นจังหวะที่หน้านักกีฬาเขาหันขึ้นมา หายใจแล้วเราก็กดโฟกัสพร้อมกับกดชัตเตอร์ อันนี้ผมจะถนัดแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจหรือง่ายกว่านี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ถ้าเกิดมีใครมีเทคนิคน่าสนใจก็บอกผมได้ เผื่อผมจะได้เอาไปปรับใช้บ้าง แต่ของผมจะใช้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการแก้ไขของผมที่แบบโอกาสที่แบบจะชัด มากกว่าน้ำชัดทั่วไปเนี่ยเยอะมาก นี่เป็นเทคนิคผมว่ายน้ำเนี่ย ผมจะชอบใช้ speed ที่สักประมาณ 1,200 1,600 ขึ้นไปประมาณเนี้ย ขึ้นอยู่กับสภาพแสง ซึ่งสภาพแสงตอนนี้ผมว่ามันโอเค มันรับได้ แล้วก็ผมใช้เลนส์600นี่เป็นเลนส์ที่ผมแบบชอบในถ่ายว่ายน้ำนะ 400 ผมรู้สึกว่ามันหลวมไปนิดนึง แต่ มันจะมีมิติที่แตกต่างกันน่ะ ถ้าเราจะเก็บ action แบบเน้นๆน่ะ600 มันจะแน่นกว่า แต่ถ้าเป็น 400 เนี่ย มันจะหลวม นิดนึงขึ้นอยู่กับลู่ด้วยนะ ขึ้นอยู่กับลู่ที่นักกีฬาแข่ง แล้วก็ การถ่ายข้างล่างเลียดพื้นเนี่ยมันจะเห็นน้ำเป็น foreground เป็นเม็ดน้ำเป็นเม็ดอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบมุมกดลงไปก็จะคนละแบบกัน แล้วก็ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ถามผมถ้าถ่ายว่ายน้ำยากนี่คือ 50 เมตร ผมว่ายากเพราะว่ามันแค่รอบเดียวเอง แต่อันนี้มัน ฟรีสไตล์ 800 เมตร ผมว่ามันมีเวลาเยอะมากเลย แล้วก็เราก็ดูสามารถดูแบบ ตารางได้ว่าลู่นี้ใครนำลู่นี้ใครนำอะไรเงี้ยครับ มันเลยมีเวลาเยอะมาก ถ้า 50 เมตรนี่แป๊บเดียวเท่านั้น น้ำกระจายกันไปหมด แต่ว่าพอ 800 เมตรมันมีโอกาส แล้วก็อีก trick หนึ่งที่สำคัญในการถ่ายว่ายน้ำที่ผมจะบอกคือ คุณต้องดูนักกีฬานะว่าเวลาเขาหายใจเขาจะถนัดหายใจฝั่งไหน ฝั่งขวาหรือซ้าย มันเป็นจังหวะของเขา เพราะฉะนั้นลองสังเกตนักกีฬาดูครับว่า เราจะต้องถ่ายเขาฝั่งไหน แต่ปกติแล้วนักกีฬาว่ายน้ำจะถนัด สำหรับผมเองที่ผมสังเกตดูน่าจะฝั่งขวานะ คือหันขวามาจะพอดีเราเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่คนบางคนเขา มันเขาจะมีจังหวะช่วงหายใจเขานะครับ บางคนเขาแบบ3 4 5หายใจ บางคน3หายใจ2หายใจก็มีมันแตกต่างกันไปลองสังเกตดูเอาว่าแต่ละคนมองเห็นยังไง แล้วก็ลองกดชัตเตอร์ตามนั้น ส่วนรูปเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันนะว่ารูปถ่ายว่ายน้ำวันนี้ด้วยเลนส์ตัวนี้ มันออกมาเป็นรูปแบบไหน